ย่างเฮ็ดงานพี่น้อง อากาศเย็นเย็น อากาศเย็นคัก อากาศเย็นคักเย็นแน่ อากาศเย็น อากาศเย็น พู้นทางหลัง เที่ยวในเมืองอากาศเย็น บ่ได้เที่ยวดอกเลิกงาน <laughs> เลิกงานอากาศเย็น ข้างหลัง อากาศหนาวเย็นจ้อยจ้อย พู้นน่ะ น้ำคลอง อากาศหนาวเย็นจ้อยจ้อยพี่น้อง โอ้ย ไล่ไล่ไล่บ่ได้ไล่ พู้นน่ะ วิวมันจะเห็นบ่ ย่างมาบางหัน ลมหนาววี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  พู้นน่ะ น้ำเย็นเย็นลมก็เย็น เลิกงานละย่างเข้าในเมืองพี่น้อง เย็น เย็นเย็นเย็นเลิกงานแล้วเดินเข้าในเมืองพู้นน่ะวิว กระถางต้นไม้ เดี๋ยวกลับกล้องให้มันเจ้าเบิ่ง วิวในเมือง ฟ้าก็สิมืดมืดอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มืดเบิดมื้ออยู่จั่งซี้ล่ะ ฟ้าฝน พู้นน่ะ ช่วงนี้คนกำลังเลิกงานสามโมงกว่าสิสี่โมง สามโมงกว่าสิสี่โมงคนกำลังเลิกงาน นี่ก็คลองน้ำทูนอาเล่เด้อพี่น้องเด้อ ทูนอาเล่ พู้นน่ะ รถเมล์กำลังมา เย็นเย็นพี่น้อง ลมบีบี พู้นน่ะ ช่วงรถเมล์กำลังออกจากคิวกำลังมา โอ้ย ลมแรงขนาดเย็นนี่ จักสิว่าเย็นว่าจั่งใดล่ะ เย็นคักเย็นแน่พี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อจ้าที่เข้ามา เดี๋ยวก็สิเข้าไปแล้วไลฟ์ให้ได้จักสามนาทีก่อน ให้หมู่เจ้าเบิ่งวิวจักสองสามนาทีก่อน เดือนตุลาเบิ่งเอาโลดเป็นแบบนี้ล่ะ เดือนตุลาก็สิเป็นแบบนี้อยู่เบิดปี เบิดเดือนล่ะพี่น้องจนฮอดธันวา มกรา กุมภา มีนาพู้นล่ะ เมษาพู้นล่ะจั่งสิเริ่มดีขึ้นบัดนี้ พี่น้องมื้อเจ้าคือมาหลายแท้ข้อยสิลงล่ะ คุณรถเมล์ เวลานี้รถเมล์เขาจะเอากำลังอันนี้ โอ้ยพี่น้องมื้อเจ้าเห็นลมบ่พุ่นน่ะว้ายลมคักลมแน่ ลมคักลมคักว้าย พี่น้องลงกันเด้อ ลมพัดหัวปิวแว่งแว่งอยู่ไปก่อนไปก่อนฝนสิตกขอบคุณหลายๆ โอ้ย